มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ
สวยจริงๆคันนี้บอกได้เลยสภาพ1ใน 100ในพันคันเลย
ให้หาเต็มเลยเนี่ย
ลูกค้าโอ้ ลูกค้าพลาดคันที่แล้วก็ให้หาพอ รถมาแล้วก็ยังเงียบๆกันอยู่เลยไม่เห็นมีเสียงตอบรับกลับมาเลย <laughs> รถสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวพอไม่อยู่ก็จะมาถามหาอีกนะครับ Toyota Altis คันนี้สวยจริงๆสวัสดีครับพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่นะครับผม เช่นเคยมีรถมานำเสนอมารีวิวให้ท่านดูรถเก่า10ปี20ปีมีตลอดนะครับสำหรับวันนี้เป็น Toyota Altis อีกแล้ว1คัน หลังจากคันที่แล้วกระแสโอ้โหดีมากนะครับขับไปส่งหนองคายคันนั้นถามกันมา ขนาดเอาไปส่งแล้วยังถามกันอีกตอนนี้มาใหม่แล้วแล้วบอกได้เลยคันนี้สภาพ1ในพันคันได้เลยที่ผมบอกได้1ในพันคันคือ1รถคันนี้มือเดียวผู้หญิงใช้ ไมล์น้อย นะครับ ไมล์น้อย 1.6 E ไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Toyota Altis คันนี้มันสวยตรงไหนบ้าง
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
มาดูกันนะครับ Toyota Altis ปี 2005 รถมือเดียว 1.6E คันนี้เป็นสีบอลทอง เป็นสีบอลทองสีเดิมๆสวยสีผมให้ 90% เลยคันนี้ 90% คือความเดิมบางของเขานะครับเดิมบางของเขา นะครับล้อแม็กเดิมยางบิสโตน4เส้นปีเก่าครับแต่ดอกยังใช้ได้อยู่แต่ เปลี่ยนดีกว่านะครับมีทุนเปลี่ยนดีกว่านะครับช่วงล่างนิ่มนวลไม่มี เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังตกหลุมไม่มีดังนะครับ โลโก้ตัวนี้หายไป โดนแกะไปเดี๋ยวหาติดให้ โคโรล่ากับ 1.6 เดี๋ยวหาติดให้พอเป็นไอตัวปี 05 แล้วเลขไมล์เชนก็จะเป็นเขาเรียกไฟนอนตัวนี้ไฟนอนนะครับ ความเดิมบางนี่ไฟนอนตัวนี้นะครับ ไฟถอยหลังที่อยู่ตรงนี้ดวงเดียวนะครับดวงเดียวเลย นี่ สีสันนี่โอ้โหหลังคานี่ไม่ต้องห่วงเลย ฟิล์มถ้าให้ดี เปลี่ยนได้ก็ดีเพราะว่ามันก็เสื่อมสภาพแล้วนะครับเสื่อมสภาพแล้ว นะครับ กระจกนี่ทุกบานเลยเดิมๆหมดเลยนะครับมาดูภายในกันนะครับภายในคันนี้เป็นเบาะผ้าเดิมๆสวยสะอาดฟูไม่มีขาดเลยโอ้โห
เดิมหมดเลย
เบาะหลังนี่ผมบอกได้เลยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ฟิล์มก็อย่างที่บอกนะครับ แต่ถ้าราคาที่ผมบอกท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมแถมฟิล์มให้ฟรีเลยบอกเปอร์เซ็นต์มันเลยจะเอาเท่าไหร่โอ้เดี๋ยวผมแถมให้เลยฟรี ครับ ความสวยสะอาดของเขานะครับคอนโซลวิทยุเดิมดังแอร์เย็น บอกก่อนแล้วคันนี้ได้มาเมื่อวานทดลองวิ่งไปแล้วนะครับ สระบุรีวิ่งไปแล้ว จากนนทบุรีไปกลับก็เกือบ300โลผ่านทุกอย่างนั่งกันไป4คน นะครับนี่สวยสะอาดมาก สวยสะอาดมากเลย ตรงนี้ไม่ติด เดี๋ยวติดให้เนาะตรงนี้ไม่ติด เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวติดเดี๋ยวทำให้ นะครับ เกียร์เข้าครบเข้าดีนะครับ แอร์นี่เย็นหนาวเลยละ ดูซิไมล์คันนี้นี่ 194,000ไม่ถึง 200,000 เห็นไหมไม่ถึง 200,000 ตัวนี้เพราะเป็นตัว E ตัว E นี่ก็จะมี E ย่อยไปอีกนะครับเป็นเบาะหนังแล้วมีแอร์แบ็กก็มีอีกนะตัว E เนี่ยมันก็มีย่อยไปอีกแต่ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ซึ่งสวยสะอาดมากแต่ที่สำคัญมีให้กระจก พับได้สปอตไลท์หลังหน้ามีหมดนะครับ นี่มาดูนะครับแผงประตูสวยๆเลยนะสวยๆเลย กระจกไฟฟ้า นะครับมีด้านนั่งซ้ายไม่ขึ้นไม่ลงเดี๋ยวไปจัดการให้นะครับไปจัดการให้ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างต้องครบหมดเวลาเราเอารถไปส่งถึงท่านถ้าท่านไม่มารับเองเนี่ยทุกอย่างต้องตามที่ผมบอกหมดถ้าไม่ตรงอย่างที่ผมบอกในคลิปนี้ผมยินดีคืนเงินมัดจำ นะครับ ดูสิอันนี้ไม่มีมีแต่พรบประกัน นะครับมีพรบประกันให้นะครับ นี่เป็นพรบนะครับพรบให้ ส่วนชุดโอนเล่มนะครับไม่ต้องห่วงรถของผมต้องมีชุดนี้ทุกครั้งนะครับเวลาเอาไปส่งเนี่ยชุดนี้ต้องมีทุกครั้งนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ข้างในสวยสะอาดข้างนอกดีละ ตรงนี้โอ้โห ของเดิม ไม่สวยป๋าจัดให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเห็นไหมแต่จริงๆอ่ะเนี่ยกาวติดได้ แต่ไม่เอาดีกว่าเนาะแม่รถใหม่ขนาดนี้ละเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ แบตเตอรี่ได้ลูกใหม่ไปเลยนี่แบตเตอรี่นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่อง 3Z นะครับ 3Z ตัวนี้นี่โอ้โหยางเส้นเครื่องน่าจะเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย เครื่องสวยสะอาดเป็น 1,600 ซีซีเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีแน่นอนนะครับ Toyota Altis นะครับ ตอนสตาร์ทครั้งแรกเนี่ย เครื่องมันจะ run-in ขึ้นไปสูงหน่อยนะครับ เพื่อว่าจะได้ให้เครื่องมันอุณหภูมิมันได้นะครับ อุณหภูมิมันได้ แล้วเราก็ออกตัวไปได้มาดูด้านหลัง โอ้โห ดูซิมีแก๊สซ่อนไหม นี่พรมเดิมไม้เดิมไม่มีนะครับ เพราะว่าทางช่องเราไม่มีนโยบายที่จะเอารถเคยติดแก๊สมาขายมาจำหน่ายให้ท่านนะครับ รอยกาวอยู่ครบหมดเลย เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ อยู่ครบหมดเลย ไฟทุกดวงติดหมดมีกรอบทะเบียนสวยๆเลย นะครับ ทะเบียนเดิมๆเป็นไงกันบ้างครับสำหรับอัลติสคันนี้โอ้โห ใครได้ไปนี่บอกได้เลยครับ เหมือนออกจากโชว์รูม อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับสำหรับราคาที่ผมจะบอกเนี่ย 115,000 เนี่ย ราคาเนี้ยเหมือนได้รถออกจากโชว์รูม นะครับ สวยจริงๆคันนี้อย่าลืมนะครับ รีบจับจองกันเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะอดไม่ได้รถดีๆกันไปใช้อีก 0627514414 เบอร์นี้เบอร์ไลน์ทักทายกันมาได้สำหรับป๋าเอสรถเก่าแย่ยังเก๋าอยู่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ